กกกะเดาเลาะหัวนาของคุณนายลูซี่ป่งดอกใหม่งามสะพรั่ง นี่คือดอกไม้รสขมที่ได้รับความนิยมในการสแต็กอย่างแพร่หลาย ยิ่งกำลังป่งดอกใหม่เฮ็ดตุปุติปิบิยิบายะอยู่แบบนี้ มันยิ่งอ่อนแซบ และหนึ่งในคนที่ชอบสแต็กดอกไม้ชนิดนี้ก็คือ แคโรไลน์ หลังจากที่เธอได้ยินคนสากันว่า กกกระเดาออกดอกแล้ว เธอก็ฟ้าวมาหาลักเก็บเอาอยู่ในแถบหัวนาของคุณนายลูซี่ โดยกกกระเดาในแถบนี้กำลังป่งดอกใหม่เป็นตะสแตกยิ่งนัก บริเวณงาที่อยู่ไม่สูง เธอใช้วิธีกองเก็บเอา ส่วนงาไหนที่อยู่สูงขึ้นไป เธอก็ใช้ไม้เส้ามาหาเมี่ยนเอา ส่วนการขึ้นไปหาเก็บเอาถึงต้นนั้นไม่ขอแนะนำ เนื่องจากกกกระเดานั้นงามันพลอย ถ้าคุณไต่ไปอาจจะง่อยลงมาได้ เราจึงขอแนะนำวิธีในการหานมันลงมา หลังจากใช้มีดหานงาอยู่ไม่นาน มันก็ง่อยหักลงมา จากนั้นก็ไปหายางเก็บเอาดอกของมันได้อย่างง่ายดาย ดอกผักกระเดาถูกนำใส่กระตาน้อย พอกลับมาถึงบ้านก็ทำการคัดแยกลิใบมันออกจากหน่อย แล้วก็นำไปล้างน้ำสะอาด ก็จะนำเอาตอกมามัดเป็นกำน้อยๆ เตรียมน้ำสะอาดใส่เกียร์จากกำหนึ่ง จากนั้นก็เอาดอกผักกระเดาของเราลงไปแช่ไว้ แช่ไว้ไม่นานราว3 ชั่วโมง จากนั้นก็นำขึ้นมาพักไว้ ต้มน้ำให้เดือดเติมเกียร์จากหน่อย ก่อนจะเอาดอกผักกระเดาของเราลงไปลวก ในขั้นตอนการลวกนี้ถ้าอยากให้ขมหลายก็ลวกบุดเดียว ใครไม่อยากให้ขมหลาย ก็ลวกไปโดนๆ เมื่อได้รสชาติตามที่ต้องการแล้วก็ปรุงมันขึ้นมา ปรุงขึ้นมาแล้วก็ไปแช่น้ำเย็นไว้ด้วย เพื่อรักษาความสดใหม่ ปกติแล้วเขาจะใช้น้ำแข็ง แต่ช่วงนี้อากาศหนาวพอตาย ใส่แต่น้ำปกติก็เย็นพอแห้งแล้ว และนี่ก็คือหน้าตาของดอกผักกาดเดาลวกของเราในวันนี้ และเพื่อให้เข้าถึง signature ของการสแต็กดอกผักกาดเดาลวก เราจึงทำการต้มน้ำซอสหมักปลาสูตรพิเศษ แล้วก็เอาปลากระตับลงไปต้ม จากนั้นก็ทำการกีพริกสด รวมไปถึงกระเทียม ต้มอยู่ไม่นานราว5 ชั่วโมง ปลากระตับของเราก็เริ่มสุกแล้ว นำพริกกระเทียมมาตำให้หมุน จากนั้นก็นำมาปลากระตับที่ผ่านการต้มจนสุกแล้วมาแกะเอาแต่เนื้อ เนื้อของปลากระตับถูกเติมลงไปในครก และเมื่อทุกอย่างพร้อมก็ทำการยั่วโคเลทุกอย่างให้มันเข้ากัน ตำให้มุนดีให้เนื้อปลานั้นละเอียด เมื่อตำจนแหลกละเอียดดีแล้วก็เติมน้ำต้มซอสหมักปลาสูตรพิเศษจากแอตแลนติกลงไป ยั่วให้มันเข้ากันอีกจักหน่อยเติมรสชาติด้วยมะกอกกะนีป่า สิกน้ำปลา และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือผงนัว ถ้าไม่ใส่ผงนัวมันจะไม่แซ่บ หลังจากที่โคเลอยู่ไม่นานราว3 ชั่วโมง ในตอนนี้เราก็ได้เมนูป่นปลากระดับใส่มะกอกกะนี เมนูนี้เอามาสแต็กกับดอกผักกระเดาลวก มันจะแซ่บเป็นอย่างมาก ส่วนใครที่ไม่สแต็กก็ขอให้อยู่ซื่อๆและได้มีคนกล่าวไว้ว่า ผักกระเดาสแต็กกับยังกระแซบว่าแต่ลวก นั่นทำให้แคโรไลน์บรรจงเด็ดดอกผักกระเดาลวกของเธอ ลงไปในถ้วยข้าวลอดซอง จากนั้นเธอก็ตักข้าวลอดซองพร้อมกับผักกระเดาลวกขึ้นมาคำบักใหญ่ ก่อนที่เธอจะซดหมุมเข้าไปเต็มคำ ก่อนจะเยี่ยมกินดังพวดพวด และคำกล่าวที่ว่าผักกระเดาสแต็กกันยังกระแซบว่าแต่ลวก ถือว่าไม่เกินจริง